หวัดดีพี่น้อง FC ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนนะพี่น้องเด้อ ว่าจะเป็นพี่น้อง FC ทั้งฝั่งซ้าย พี่น้องฝั่งขวา หรือว่าจะเป็นพี่น้อง FC ทั้งต่างประเทศก็ดีเนาะพี่น้องเนาะไทบ้านท่ายมก็ต้องขอบคุณพี่น้องขอบคุณแล้วก็ขอบใจพี่น้องเนาะขอบใจหลายๆพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอบคุณขอบใจทุกๆคอมเมนต์พี่น้องนะ ขอบคุณขอบใจทุกๆกัลยาณมิตรที่ดีพี่น้องเนาะของพลังบวกมาเฮาหรือว่าพี่น้องพลังแอบเนาะ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะ พี่น้อง <laughs> ที่ผ่านๆมาวันที่16ที่ผ่านมาพี่น้องนะ พี่น้องได้เห็นการเปลี่ยนแปลงบ่พี่น้อง นะในสายตาไทบ้านท่ายมว่า ไทบ้านท่ายมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงพี่น้องนะ ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงดีๆพี่น้องนะสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวน้องคำหล้าเขาพี่น้องนะ คือในสายตาของไทบ้านท่ายมนี่ มองว่าน้องพัฒนาขึ้นพี่น้องนะ มีวัฒนาการหรือว่าการพัฒนาน้องน่ะ มันขึ้นมันดีขึ้นพี่น้องนะมันดีขึ้นนะ ถือว่าดีขึ้นพี่น้องถือว่าดีขึ้นนะ แล้วก็คิดว่า น้องเขาก็บ่หยุดนิ่งหรอกพี่น้อง น้องก็ที่ต้องพัฒนาอยู่แล้วพี่น้องนะ ถ้าน้อง คำหล้าเพิ่นต้องการที่เดินทางสายนี้พี่น้อง ผมคิดว่าน้องเขาต้องพัฒนาอยู่แล้วพี่น้อง ต้องบ่หยุดนิ่งพี่น้องนะ ต้องบ่หยุดนิ่งนะ เพราะว่าเพิ่นก็ได้ รับคำแนะนำนะ จาก แม่ใหญ่นกน้อยหรือว่าคนผู้ฮู้หลายๆคนพี่น้องนะ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งดีๆที่นำให้น้องเขา มีแต่คำแนะนำดีๆพี่น้องนะ แต่น้องคิดว่าน้องที่ต้องการเดินเส้นทางสายนี้ คิดว่าน้องต้องพัฒนาพี่น้อง นะน้องเก็บต้องเก็บเอาไปคิดพี่น้องนะ สิ่งดีๆที่ย่าน้องน้อยเพิ่นบอกไปนะ นะเพราะว่าน้องก็บ่แม่นเด็กน้อยแล้วพี่น้องนะ น้องก็สามารถที่คิดที่ตองได้เองนะพี่น้อง ก็ดีดีพี่น้องเนาะถือว่าดีดีมากๆเลยแหละพี่น้องนะ ที่ว่าดีเพราะมันยังพี่น้องเพราะว่าเขาจะได้เห็นการพัฒนาของน้องเขา คนที่เขาเชียร์พี่น้อง <laughs> คนที่เขาเชียร์คนที่เขาผลักดันพี่น้องนะ บ่มีผู้ใดดอกพี่น้อง ที่ต้องการอยากที่พักคนที่ต้องการอยากผลักดันให้คนนั้นเป็น ลุบลมลงไปเป็นบ่มีแต่ผลักดันอยากให้สูงขึ้นอยากให้น้องเขาไปสู่เป้าหมาย เขาบ่ได้หยังดอกพี่น้องเขาบ่ได้หยัง <laughs> ได้ความภูมิใจพี่น้องได้ความดีใจนะ นั่นสิ่งที่ได้พี่น้อง คือเขาได้ความดีใจที่สามารถ ซอยเป็นแรงกระตุ้นซอยเป็นแรงผลักดันให้เด็กน้อยคนหนึ่งนะให้เขาก้าวขึ้นไปสู่จุดหมาย ถึงสิบ่สุดยอดก็จริงพี่น้องบ่ต้องสุดยอดดอกนะ ขอให้มีงานเฮ็ดเรื่อยๆมีงานทำเรื่อยๆแม่นบ่พี่น้อง <laughs> ก็คือตอนนี้เขาก็เห็นอยู่แล้วพี่น้องแม่นบ่ ช่วงนี้น้องคำหล้าเขาก็มีงานรับเชิญอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆงาน ก็คือมีเรื่อยๆแหละพี่น้องนะ มันก็เป็นนิมิตที่ดีพี่น้องนะนิมิตที่ดีเลยล่ะนะ แล้วที่สำคัญนะพี่น้องเด้อที่สำคัญ เฮาอย่าลืมนะพี่น้องเฮาอย่าลืมไปให้กำลังใจภาคสนามเพิ่นพี่น้อง ภาคสนามนี่เป็นปั้นเปี้ยงพี่น้องเป็นปั้นเปี้ยงที่สำคัญที่สุดพี่น้องนะ ถ้าบ่มีภาคสนามพี่น้องน้องคำหล้าเฮา ก็บ่มีโอกาสได้ก้าวขึ้นไปอีกเวทีนั้นเวทีนั้นเวทีนี้พี่น้องนะ สำคัญที่สุดคือปั้นเปี้ยงพี่น้องปั้นเปี้ยงผู้ทำงานภาคสนามเพิ่นพี่น้องเนาะ อย่าลืมพี่น้องเด้อ เขาไปซื้อบัตรซื้อปี้ซอยกันพี่น้องนะมีหน่อยซื้อหน่อยพี่น้องมีหลายซื้อหลายแห่งดีพี่น้อง แต่ถ้าผู้บ่พร้อม ก็บ่ต้องซื้อพี่น้องนะ เดี๋ยวผู้เพิ่นมีหลายๆเพิ่นก็สิมีมาแจกละแหม แต่ถ้ามีก็อยากให้ซอยกันล่ะเนาะพี่น้องเนาะ คือเฮาสนับสนุนกันพี่น้องเฮาสนับสนุนกัน คันในกลุ่มของเฮาบ่สนับสนุนกันกลุ่มอื่นเพิ่นบ่มาสนับสนุนเฮาดอกพี่น้อง แม่นบ่คั่น กลุ่มอื่นเพิ่นบ่มาสนับสนุน เพิ่นนี่ ค่อยจ้องแต่ว่ามื้อใดหมู่เฮาสิ ล่มละลายล่มจมเท่านั้นล่ะพี่น้อง <laughs> อีหลี มื้อใดเจ้าล่มแล้วก็จะกินส้มหัวหยองเจ้าเท่านั้นพี่น้องนะ มีแต่หมู่เฮานี่ล่ะจิพี่น้อง มีแต่หมู่เฮาที่ซอยกันพี่น้องนะ แล้วก็ตอนนี้พี่น้องเอ้ยทิ้งเถนาดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ พลังบวกบ่เฮาพี่น้อง เติบโตขึ้นทุกมื้อเติบโตขึ้นทุกมื้อพี่น้องนะเติบโตขึ้นทุกมื้อช่อง YouTube พลังบวกนี่โอ้ย <laughs> ขึ้นโอ้ยขึ้นทุกมื้อพี่น้องนะ นี่ถือว่าดีเลยล่ะพี่น้องถือได้ว่าดีเลยถือว่าดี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 พี่น้องดีดีดีถือว่าดีดีที่สุดเลยพี่น้องนะดีมากๆเลยล่ะ กลุ่ม YouTube พลังบวกเฮานี่มันเพิ่มขึ้นทุกมื้อ นั่นก็แสดงว่า พวกเฮานี่ บ่ได้มาผิดทางพี่น้องนะถ้ามีผิดทางเพิ่นบ่มานำเฮาดอกพี่น้องอีหลีแม่นบ่ พี่น้องมาสังเกตบ่ <laughs> สังเกตเบิ่งกลุ่มตรงข้ามกันบ่เห็นบ่ ตอนนี้เป็นจังได <laughs> โอ้ย เริ่มมาฮับมาหายเริ่ม ไม่หยังเขาเอิ้น จกตากันแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มว่ากันแล้ว นะก็ปล่อยเพิ่นไปพี่น้องเนาะปล่อยเพิ่นไปนะ คันเบ้ามาเรื่องนี้ผมก็คือพอคำคำหนึ่งพี่น้องคำหนึ่งคำสั้นๆคำสั้นๆแต่มันมีความหมายหลายดีพี่น้อง แต่ว่าคนบ่อยากเอามาใส่กันหรอกพี่น้องนะ บางคนก็ยิงในศักดิ์ศรีเจ้าของ บางคนก็มีทิฐิพี่น้อง ทั้งๆที่มันมีประโยชน์มากมายมหาศาลเลยพี่น้องคำนี่ พี่น้องว่าคำมาจังไหนเอาพี่น้องเอา คำว่าขอโทษพี่น้องขอโทษคำว่าขอโทษ คำสั้นๆนี่แหละพี่น้องแต่มันกินใจแล้วมันก็ได้ใจ เนี่ย หาลางคนเนี่ยโอ้ย นี่ไปขอโทษให้หยัง กูผู้ใหญ่ไหมกูเฒ่าไปแห้งกูไปขอโทษเด็กน้อยหยังมาซั่นบ่ มันบ่แม่นพี่น้อง <laughs> เจ้าเฒ่าแล้วเจ้าใหญ่แล้วเจ้าเฮ็ดผิดบ่เป็นบ่แม่นบ่เฮ็ดผิดได้นะ ผู้ใหญ่ขอโทษเด็กน้อยมันสิตายบ่ <laughs> ทั้งที่เจ้าของเฮ็ดผิดแม่นบ่ เด็กน้อยขอโทษผู้ใหญ่มันก็เป็นเรื่อง บ่น่าเกลียดนะนี่แหละคำเดียวเนี่ยแหละพี่น้องนะ เฮ็ดให้สถาบันบ่ว่าจะเป็นสถาบันครอบครัว หรือว่าคู่ฮักคู่แพงกันเนี่ยแตกแยกกันก็ย้อนคำเดียวเนี่ยบ่กล้านำออกมาใส่พี่น้อง บ่กล้านำออกมาใส่อีหลี นะ คันเฮาเอากล้านำออกมาใส่พี่น้อง โอ้ย คำนี้มันมีประโยชน์มากมายมหาศาลเด้พี่น้อง คำเดียวนี่แหละพี่น้องคำว่าขอโทษนี่แหละพี่น้อง แม่นบ่ล่ะเอาสมมุติง่ายๆพี่น้องสมมุติง่ายๆสถาบันครอบครัวเฮาเนาะผิดกันทะเลาะเบาะแว้งแตกกันได้ล่ะแม่นบ่ คันยิ่งในศักดิ์ศรีเจ้าของ <laughs> หรือว่ามีทิฐิในศักดิ์ศรีเจ้าของกันละ ก็บ่อยากให้ผู้อื่นฮู้นำก็เอาเอิ้นมาก็ได้แม่นบ่พี่น้องเว้าสองคนก็ได้เนาะกระซิบก็ได้ <laughs> แม่นบ่ล่ะขอโทษเด้อข้อยขอโทษเจ้าหลายๆนะ ที่ข้อยเว้าไปนั่น มันก็ด้วยอารมณ์ มันไปตามอารมณ์บางทีมันอารมณ์มันควบคุมอารมณ์บ่อยู่นะตอนนี้ข้อยคิดได้แล้ว ขอโทษได้หลายเด้อแม่นบ่ เฮาสิต้องได้รับแม่นบ่พี่น้องเฮาต้องได้รับคำ นะ ต้องได้รับคำคือกันพี่น้องนะ เพิ่นก็ยินดีจะให้โอกาสเฮาคือกันพี่น้อง อีหลี คันเฮาขอโทษแล้ว เพิ่นบ่ให้โอกาสเฮานี่ มันเป็นไปบ่ได้หรอกพี่น้องอีหลี แต่ว่าเฮาต้องรีบใส่พี่น้องคำว่าขอโทษนี่อย่าไปปล่อยให้มันนาน มันมีเวลาของมันนี่พี่น้อง มันมีเวลาของมัน <laughs> คำว่าขอโทษมันมีเวลาเด้พี่น้อง บ่แม่นปล่อยไปจะว่าเป็นปีเป็นเดือนจังมาขอโทษเนาะเป็นบ่พี่น้องเว้ย <laughs> มันบ่แม่นเด้พี่น้องนะถ้าคิดได้เนี่ยฟ้าวขอโทษทันทีพี่น้อง คิดได้เนี่ยฟ้าวขอโทษทันทีเลยนะขอโทษบ่ว่าสิเป็นเพื่อนร่วมงาน สถาบันครอบครัวหรือว่าหมู่พวกนำกัน มันจะได้รับสิ่งดีๆกลับขึ้นมาแล้วมันก็มันสิคบกันแบบสนิทใจพี่น้อง นี่ดีพี่น้องลองมึงเด้อ คันพี่น้องรู้สึกว่าผิดพอคิดได้ปุ๊บนี่ขอเป้าขอโทษทันทีเลยพี่น้อง เป้าขอโทษทันทีเลย บ่ว่าที่เป็น คู่ผัวเมียกันหรือว่าเป็นแฟนกันหรือว่าที่เป็นลูกเต้านะ เป็นพ่อเป็นแม่นี่พ่อแม่ก็ต้อง มีโอกาสเว้าผิดได้คือกันพี่น้องนะถ้าเว้าผิดเราก็ขอโทษลูกซะมันบ่เป็นหยังพี่น้องบ่น่าเกลียด เฮาถ้าเฮากล้าขอโทษลูกพี่น้อง มื้อรุ่นลูกก็ต้องกล้าขอโทษเฮาแล้วลูก ก็สิจำเอาจากตัวนี้แหละพี่น้องไปขอโทษลูกไปอีกต่างหาก มันสิสืบทอดกันสืบทอดไปพี่น้องนะมันเป็นสิ่งดีๆพี่น้องเด้อ คำว่าขอโทษพี่น้องอย่าให้มันหนัก <laughs> อย่าให้มันหนักปากนะ เป่าออกมาใส่ก่อนทุกสิ่งทุกอย่างมันสิสายเนาะ อีหลีเด้พี่น้องอีหลีเด้ เฮ็ดหยังผิดก็ตามทางพี่น้องคันเฮาคิดได้ว่าเฮาผิด หรือว่าเฮาผิดบ่ 100% แล้วเฮาผิดจัก 5% เฮาก็ขอโทษเพิ่นพี่น้อง แค่นี้นะเฮาจะได้มิตรภาพดีๆเลยพี่น้อง อีหลี นะ แต่บ้านท่ายมนี่โอ้ย สิเฝ้าขอโทษทันทีพี่น้อง <laughs> เพราะว่าไทบ้านท่ายมรู้จักว่าคำว่าขอโทษเนี่ยมันได้มิตรภาพดีๆขึ้นมาพี่น้อง อีหลีพี่น้องมันบ่มีหรอกทุกคนบ่เคยไปเฮ็ดผิดพี่น้อง ทุกคนเคยเฮ็ดผิด ทุกคนเคยคิดพลาดพี่น้องเคยคิดพลาดทุกคน แต่ว่าถ้าเฮาพลาดแล้วเฮารู้จักว่า เอาคำว่าขอโทษมาใส่พี่น้อง มันสิเกิดประโยชน์กับเฮาพี่น้องและ แล้วมันก็เฮ็ดให้เฮานี่ คล้ายๆกับเฮานี่เป็นคนที่รับผิดชอบมันพี่น้อง มันได้ดูดีเลยล่ะพี่น้องดูดีเลยคนที่ขอโทษคนอื่นน่ะบ่แม่นสิเป็นการดูบ่ดีเด้พี่น้องคนที่กล้าขอโทษคนอื่นน่ะ คนที่กล้าขอโทษคนอื่นน่ะเป็นคนที่ดูดีมากๆเลยพี่น้องนะ อีหลีในสายตาของไทบ้านท่ายมเลยพี่น้องเด้อ คันขอโทษเนี่ยโอ้ยเฮายินดีให้โอกาสมันบ่พี่น้องเฮายินดีให้ <laughs> ให้มิตรภาพให้ความจริงใจคือเขารู้จักล่ะพี่น้องว่าเขาผิดนั่นพี่น้อง คนคนนั้น คือคนคนนั้นรู้จักผิดรู้จักถูกพี่น้องนะ อันบ่แม่นรู้จักว่าเจ้าของผิดแล้วยังดันทุรังมนไปอยู่บ่เสา <laughs> แม่นบ่กันพี่น้องเอ้า จะไปขอโทษมันยังแม่นบ่ กูให้อันไปจังซั่นให้ไปจังซี่โอ้ยนะแม่นบ่ <laughs> เงินไหลนะพี่น้องเนาะ มันก็บ่พากันหรอกพี่น้องเนาะ มันก็เป็นมุมมองไปของมันพี่น้องเนาะ แต่ว่าในมุมมองไทบ้านท่ายมนี่ไทบ้านท่ายมว่าคำว่าขอโทษนี่ มันมีค่าหลายดีพี่น้องนะมีค่ามันมีค่าทั้งใจพี่น้องมีค่าทั้งใจเนาะ <laughs> คันว่าบ่เสียเอาไปลองใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คันว่าไทบ้านท่ายมบ่ผิดนะ อยากให้เอาไปลองใส่แล้วเมืองพี่น้องเอาไปลองใส่แล้วเมืองใส่ได้ทุกสถานการณ์พี่น้อง ใส่ได้ทุกสถานการณ์พี่น้องนะ กระทั่งเวลาเขาย่างเหยียบตีนกันเขาสิขอเฝ้าขอโทษติพี่น้องแม่นบ่คั่น ย่างเหยียบตีนปุ๊บถ้าเจ้าย่างผ่านไปดู ว้าย <laughs> หลังจากเจ้าบ่ได้ให้อภัยนะมีแต่เขาจะกำปั้นน้ำเมียนเจ้า <laughs> กันเหยียบปุ๊บเดี๋ยวโอ้ขอโทษทันทีนั่น คำว่าขอโทษต้องใส่ให้มันเร็วที่สุดพี่น้อง ในเมื่อเจ้าของรู้จักว่าเจ้าของผิด มันปล่อยให้จนว่า <laughs> มันเนิ่นนานพี่น้องคำว่าขอโทษมันบ่มีความหมาย ถ้าปล่อยมันนานๆไปคำขอโทษเนี่ยมันจะไม่มีความหมายเด้พี่น้อง คำขอโทษต้องเป้าใส่ ถ้าเจ้าของคิดได้นะ อย่าปล่อยให้มันนานพี่น้องนะอย่าปล่อยให้มันนานมันสิสายเกินไป นะมันมีข้อจำกัดของมันครับว่าขอโทษพี่น้องนะ นั่นโดนบางทีนะเอา ผิดกันกับหมู่กับพวกกันว่าผิดใจกันกับหมู่กับพวกปล่อยให้พุ่นน่ะเป็นปีพุ่นน่ะพี่น้อง ก็บ่คบหน้าพ่อไปให้เนี่ยจะไปเบ้าโอ้ยขอโทษเด้อ มัน คือมันเย็นชาแล้วพี่น้องมันเย็นชามันชาชินแล้ว หมู่เขาก็จะบอกบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนั่นเห็นบ่ <laughs> หมู่ก็เว้าไปจังซั่นก็คือเว้าไปแล้วก็แล้วคือเขาบ่ให้ความเสียใจเฮาแล้ว แต่ถ้าเฮารีบขอโทษทันที เขาก็จะให้ความเสียใจเฮาคือกันพี่น้องนะ มันต่างกันนี่พี่น้องเด้อคำว่าขอโทษพี่น้องเด้อ แต่คิดได้ให้เฝ้าออกมาใส่พี่น้องนะ เด็กน้อยก็ผิดได้ ผู้ใหญ่ ก็ผิดได้พี่น้องนะ แต่ว่าให้เฝ้าออกมาใส่ <laughs> บ่แม่นว่าผู้ใหญ่ผู้เฒ่าแล้วเฮ็ดผิดบ่เป็นพี่น้องมันผิดเป็นกันทุกคนนั่นล่ะนะ มันสิตายดิซ้ำขอโทษซื่อๆ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง <laughs> มันหนักปานนั้นติเป็นบ่ <laughs> โอ้ยเอาพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกันไปซับข่าซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมพี่น้องเด้อ พี่น้องมาเนาะเด้อพี่น้องกับโพะลงพี่น้องเด้อซับหลายๆเด้อพี่น้องซับหลายๆนะ <laughs> ซับข่าซับตะไคร้นะ <laughs> เอาสุดท้ายก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บพี่น้องเนาะอยู่ดีกินแซ่บอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเนาะปล่อยเงินไหลกองทองไหลมาพี่น้องเด้อ ลำลำรวยๆพี่น้องลำลำรวยๆเนาะอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนสบายดีพี่น้อง สวัสดีครับเอาพ้อกันไหมพี่น้องพ้อกันไหม